นี่ครับ
อย่าดึงดันอีกเลย เธอมีคนนั้น
พี่เอกคะ ทำไมเราถึงไม่ไปนั่งโต๊ะเดียวกับใบบุญล่ะคะ
รู้แก่ใจที่มี ให้เราพบกันอย่างนี้ รังมีแต่ให้เสียใจ อย่าให้ชั่ววูบของความคิด ฉุดสองเราเดินทางผิดไป รู้สึกดีกับเธอแค่ไหน แต่รักเธอไม่ได้
ลองชิมนี่ดูนะครับ เมนูอร่อยของร้านนี้เลยครับ
ฉัน ไม่ได้
อืม
ก็เพราะเธอคือคนที่ใช่
ลองชิมดูนะครับ
ในวันที่ผิด ฉันนั้นไม่มีสิทธิ์ คิดจะมีเธอไว้ เธอคือคน
ไม่ขายจะปิดร้านแล้ว
หัวจะกินต่อไปเอามา
เอ๊ะ ก็บอกจะปิดร้านแล้วไง กลับบ้านกลับช่องไปซะสิ
นี่
ไอ้ยา อะไรกันนะเมี่ยง
เอ้ย
อ่า
ก็ผู้ชายคนนี้ดิป๊า บอกว่าจะปิดร้านแล้ว ไล่ให้กลับก็ไม่ยอมกลับ
อ๋อไอ้ยานายช่างตีเอ้กากีนั่งคนกันเองอ่ะอ่ะเรื่องเจ๊เจ๊เจ๊ถ้าลือต้องการอะไรเพิ่มเติมนะหรือก็สั่งอาเมี่ยงลูกสาวว่าได้นะ
ทำไมอย่างนี้อะป๊า
เอ้ยเลือไปอยู่บางกอกมาตั้งนานเลยเลยจำอาตีไม่ได้แหละสินี่คืออาตีลูกอาอื้มเจ้าของอู่ซ่อมรถไง
จะช่างตรงช่างตีหรือใครก็ต้องเกรงใจคนอื่นเขาสิม้าทำแบบเนี้ยใช้ได้ที่ไหน
อานาอานาไม่เป็นไรเนี่ยลือไปอาบน้ำเลยป่ะเดี๋ยวอ้วจะปิดร้านเองนะ
งั้นนะ
อานานานาไม่เป็นไรนะ
อ่ะ อ่ะ
อ่า
เจ๊เจ๊ตามสบายอะไรช่าง
อ่า ตามสบายเลย
เดี๋ยวว่าไปเอาเหล้ามาให้เลย อ๋อเนี่ยเอาเมี่ยงลูกสาววัวไง
โอ้อา
อ่า
เมียงอ่ะ
เออ
ลือไปเรียนเสริมสวยมาแป๊บเดียวนะกลับมาเป็นสาวสวยเลย
เนี่ยอีกำลังเปิดร้านใหม่นะ
เออ
ถ้าเจ๊กิมว่างๆนะก็ลองไปทำผมที่ร้านนี้ได้นะอ่า
เอ อ
อัวจะลดพิเศษให้อาอึ้มเลย
เออ ว่าไปแน่ๆเลยโอ้ยลือนี่เก่งนะแล้วก็ทั้งสวยทั้งน่ารักด้วยนะ
เหล้ามาขวดดิ
เฮีย เฮียไปทำอะไรมา ทำไมหน้าเป็นแบบนี้
เนี่ยนึกมันลงพูดแล้วไปเอาของยามาเร็วๆอะไรจอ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 นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนไอ้ยา ลือไปลงอะไรมาวะ อ่าเดี๋ยวเอาเหล้ามาให้เลย
เฮีย ทำแผลหน่อยนะเฮีย เฮีย ฉันขอโทษ เฮียเจ็บมากไหม
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษอีกทีนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ นี่ วารีค่ะเพื่อนสมัยเรียนที่สนิทที่สุดของใบบุญ ตอนนี้วารีกำลังเรียนหมออยู่นะคะ
เก่งจังเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่งก่อนนะครับนั่งก่อน
มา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  นี่ วางของตรงนี้เลย
งั้น เรามาฉลองกันดีกว่าในเวลาที่รู้จักกันครั้งแรกเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงเอง ดีไหมครับดีไหมครับ
ขอบคุณพี่เอกกับพี่พิมานมากเลยนะคะสำหรับข้าวมื้อนี้ค่ะ
ตอนแรกนะพี่ก็ว่าจะจ่ายคนเดียวแหละ แต่เอกอะสิ มันห้ามพี่ไว้อะค่ะ
ไหนแกบอกแกเงินไม่พอไงไอพี่มานฮะ
เฮ้ย ใครพูดเนี่ยเงียบ
พี่พิมานนี่ตลกจังเลยนะคะ
แล้วน้องใบบุญชอบคนตลกไหมล่ะครับ
พอเลยไอพี่มานนี่แกกลับไปทำงานเลยนะ
เฮ้ยอะไร
พี่ไปก่อนนะไอ้บุญ น้องวันอี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มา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 นี่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เห็นใบบุญเคยบอกเลยอะว่ามีพี่ชายกับเขาด้วย
ลูกพี่ลูกน้องอะ มีอะไรหรอ
อ๋อเปล่าฉันกลับบ้านก่อนนะ แต่วันนี้ดีใจนะที่ได้มาเจอเธออะ
ฉันก็ดีใจเหมือนกันนะ
อืมไป พอเถอะเฮีย เฮียเมามากแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ไหว
ผมไม่อยากกลับบ้าน กลับไปมันก็มีแต่เรื่อง ไม่มีใครด้วย
ไม่มีใครได้ยังไง เฮียมีทั้งอาม้ากับอารักษ์ อามนตรีอีกคน
อ้วนไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น อ้วนหมายความว่า ไม่มีใครดูแลอ้วกับมนตรีด้วย หรือเป็นให้อ้วได้ไหม
เฮีย ฉันขอโทษ ฉันน่ะ เอ็นดูมนตรีเหมือนลูกเหมือนหลาน ช่วยดูแลอีได้ แต่ฉันคิดกับเฮียแค่พี่ชายเท่านั้น